ธานวิปฝ่ายค้านคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ของประชาธิปัตย์นะคะก็บอกว่าในมุมมองของคุณจุรินทร์นะคะว่ากลุ่มนิติราษฎร์ดำเนินการสอดคล้องกับรัฐบาลมาโดยตลอดดิฉันตัดตอนนะคะแล้วก็บอกว่าก็ตั้งข้อสังเกตว่ากฎหมายหรือว่าเนี่ยการแก้ไขคราวนี้ที่เสนอขึ้นมาจะเกี่ยวข้องกับคนพิเศษหรือไม่ซึ่งดิฉันอนุมานนะว่าน่าจะเป็นคุณทักษิณนะคะส่วนคุณอภิสิทธิ์ บอกว่าข้อเสนอที่เสนอขึ้นมานั้นดูเหมือนจะพยายามที่จะปฏิเสธกระบวนการที่มีอยู่ในปัจจุบันนะคะแล้วก็พูดถึงว่าสุดท้ายนั้นจะ พ่วงเรื่องของคุณทักษิณเข้าไปหรือไม่เช่นเดียวกันค่ะอาจารย์ถึงแม้ว่าอาจารย์จะบอกว่าขั้นตอนมันมาแบบไหนเนี่ยนะคะแต่สุดท้าย ทุกอย่างมันต้องเข้าสภาอยู่ดีใช่ไหมคะพอเข้าสภาปุ๊บมันจะไม่โดนแปะด้วยชื่อคุณทักษิณเข้าไปว่าได้ประโยชน์ด้วยได้เหรอคะ
คือถ้าคิดอย่างนี้ในประเทศจะไม่ไปไหนฮะ คือต้องเข้าใจว่าหลังรัฐประหารเนี่ยมันมีการเลือกตั้งภายใต้รัฐบาลคมช.ยุบพรรคไทยรักไทยไปถูกไหมฮะแล้วก็ตั้งแล้วก็รัฐประหารได้รัฐบาลคมช.มาคุมการเลือกตั้งนะฮะมีกกต.นะฮะที่พอใจกันแล้วชุดเก่าออกไปชุดใหม่เข้ามาใครชนะการเลือกตั้งครับพรรคพลังประชาชนชนะการเลือกตั้ง ไม่พอใจนะฮะยุบพรรคพลังประชาชนเปลี่ยนขั้วรัฐบาลต่อมาคุณอภิสิทธิ์ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ใครชนะการเลือกตั้งครับเพื่อไทยชนะการเลือกตั้ง ผมถามว่ามัน confirm อะไรฮะมัน confirm เจตจำนงของประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศนี้ ถูกไหมฮะ ถามว่าคนแพ้ทำยังไงคนแพ้ก็ต้องปรับปรุงตัวเองถูกไหมฮะแล้วสู้ ด้วยเหตุด้วยผลเปลี่ยนทัศนะของคนข้างมากแบบนั้นเนี่ยนะครับให้มาเลือกตัวเองถูกไหมฮะ แต่ถ้าเกิดยังใช้เหตุผลแบบนี้ คุณจะไม่ไปไหนอ่ะคุณไม่มีทางชนะการเลือกตั้งเพราะว่า ใช้คุณทักษิณเนี่ยนะฮะเป็นตัวมาขู่อะไรอยู่ตลอดเวลาถูกไหมเรากำลังบอกว่าทำไมเหรอฮะคนคนเดียวเนี่ยคุณทักษิณก็จะมีชีวิตเป็นท่านจะมีชีวิตเป็นอมตะไปเหรอฮะอยู่ไปตลอดกาลนะฮะ แต่ตอนนี้คือใช้คุณทักษิณเนี่ยนะครับเป็นเครื่องบล็อกนะฮะการแก้ปัญหาทุกอย่างเลยคือถ้าเกิดพูดอย่างนี้เนี่ยบอกให้วันนี้รัฐสภานะสภาออกกฎหมายมาเนี่ยทุกฉบับก็คือเกี่ยวคุณทักษิณหมด รัฐบาลมีนโยบายเลยทุกเรื่องเกี่ยวคุณทักษิณหมด ผมว่ามันไหวเหรอครับอย่างนี้คือ มันจริงๆมันน่าเบื่อนะครับไอ้ argument แบบนี้นะฮะผมว่ามันต้องยอมรับความเป็นจริงกันว่าคนส่วนใหญ่เขาตัดสินใจยังไงถูกไหมฮะแล้วว่ากันเป็นเรื่องเรื่องไหนเนี่ยนะครับซึ่งมันไม่ถูกต้องที่เขาได้ก็ว่าไปมันเหมาไม่ได้มันมีตั้งหลายเรื่องที่มันต้องมาแยกแยะคือมันต้องฝึกคิดอย่างแบบ เขาเรียกว่ามีโยนิโสมนสิการนะคือคิดวิเคราะห์แยกแยะให้มันแยบคายนะฮะอย่าคิดแบบเหมานะและคิดแบบเอาอคติของตัวเองเนี่ยเป็นตัวตั้ง ไม่งั้นมันคุยกันไม่รู้เรื่องถูกไหมฮะไม่นั้นก็คุณก็พูดอย่างนี้อย่างเดียวคุณก็จบหมดงั้นคุณก็ออกกฎหมายไม่ได้ ถูกไหมฮะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วสุดท้ายมันต้องมีองค์กรหนึ่งเป็นคนทำเราถามในระบอบนี้ใครเรามีความชอบธรรมที่สุดในทางประชาธิปไตยก็คือคนซึ่งเชื่อมกับประชาชนกลับไปผ่านการเลือกตั้งมันเป็นแบบนี้ระบบมันเป็นแบบนี้ถูกไหมฮะถ้าคุณคิดจะไม่เอาระบบแบบนี้คุณก็ต้องเปลี่ยนนะฮะกติกาหรือเปลี่ยนระบบซึ่งถ้าคนส่วนใหญ่เขาไม่เอาด้วยเนี่ยมันก็เปลี่ยนไม่ได้ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดามากๆฮะระบบประชาธิปไตยออกแบบมาเพื่อให้คนที่เห็นต่างกันอยู่ร่วมกันแล้วถ้าคุณมีโอกาสได้พูดเต็มที่ก็ผมก็เห็นพูดมากี่ปีแล้วคุณพูดกันเต็มที่ทุกอย่างก็คนยังตัดสินใจแบบนั้นน่ะคนข้างมากเขายังเห็นอย่างนั้นนะฮะแล้วคุณจะไม่เคารพเขาบ้างเหรอฮะ
เพราะฉะนั้นอาจารย์หมายถึงแม้ว่าข้อเสนอนี้เข้าไปและจะถูกแปะด้วยชื่อคุณทักษิณว่าได้ประโยชน์ด้วย
ผมยังไม่เห็นว่าคุณทักษิณจะได้อะไรจากไอ้ตรงนี้ฮะ ถ้าจะได้เนี่ยนะฮะจะเป็นอีกอันหนึ่งเดี๋ยวจะพูดกันแต่ไอ้เรื่องนี้ไม่เกี่ยวคุณทักษิณก็บอกแล้วว่าเป็นเรื่องนิรโทษกรรมคือผมไม่ได้พูดกรุณาอ่านหน่อยอ่านแล้วทำความเข้าใจหน่อยก่อนจะพูดว่าไอ้เนี้ยมันเป็นเรื่องนิรโทษกรรมคนซึ่งชุมนุมนะครับและคนที่เกี่ยวพันกับเรื่องความขัดแย้งทางการเมือง หลังรัฐประหาร19 กันยา
ค่ะ
ก็ผมก็พูดชัดว่าเคสของคุณทักษิณเนี่ยโน่นถ้าคุณจะไปวิจารณ์ไปวิจารณ์นิติราษฎร์ตอนเสนอเรื่องลบล้างรัฐประหารที่คุณที่ไปว่าผมว่าเนี่ยล้างผิดที่คุณทักษิณเนี่ยผมบอกล้างตรงไหนผมแค่ทำให้คดีเนี่ยนะครับในความเห็นของผมเนี่ยที่มันเกิดขึ้นจากต้นทางที่มันไม่ชอบเนี่ยมันยุติ แล้วก็เริ่มใหม่เริ่มกระบวนการพิจารณาใหม่ฮะ ไม่ได้บอกให้นิรโทษกรรมครับ แล้วที่บอกว่ารัฐบาลสอดคล้องกับรัฐบาลเนี่ยคือพูดเพื่อ discredit นิติราษฎร์ตลอดเวลารัฐบาลเขาเอากับนิติราษฎร์ที่ไหนล่ะฮะก็รู้กันอยู่เสนอ112เข้าไปแก้112ก็ไม่ทำ เรื่องนี้นะครับก็ยังไม่ได้ทำนิติราษฎร์เสนอขึ้นมารัฐบาลไม่ชอบนิติราษฎร์ด้วยซ้ำนะครับผมยังไม่รู้เลยที่มีการบล็อกเนี่ยนะครับมันของ ICT เนี่ยมันเกี่ยวพันกับเรื่องอะไร
ซึ่งเดี๋ยวเรื่องนี้จะถามอาจารย์ด้วยนะ
คือ ให้แยกกันหน่อยอ่ะคือผมรู้สึกว่า
ค่ะ
เวลารับสารหรือรับสื่อหนึ่งที่คนฟังอาจจะต้องคิดแล้วก็ตรึกตรองให้ดีแล้วฟังแล้วก็คิดตามด้วยนะไม่ใช่พูดอะไรมาเนี่ยนะครับถ้าเป็นพวกที่ชูเองชื่นชมแล้วบอกว่าถูกหมดมันผิดเห็นนะนี่มันไม่ใช่ ผมก็ไม่เกี่ยวอะไรกับรัฐบาลไม่ได้มีตำแหน่งอะไรสักหน่อยหนึ่งนะฮะในตั้งแต่หลังจากที่พลังประชาชนชนะการเลือกตั้งมาก็ไม่ได้เกี่ยว ถูกไหมฮะ
ถึงแม้ว่าร่างที่อาจารย์เสนอขึ้นมาในนามนิติราษฎร์เนี่ยนะคะจะไม่ได้รวมคุณทักษิณมาได้ประโยชน์แต่ถ้าเข้าสู่ขั้นตอนเป็นสภา
อ้าวสู่ขั้นตอนเป็นสภามันก็ต้องสภาเป็นคนโหวตสิครับ
ซึ่งแปลว่าก็อาจจะถูกเปลี่ยนว่าคุณทักษิณได้ประโยชน์ด้วยก็ได้ซึ่งอาจารย์ก็รับได้ไหมคะ
แล้วจะได้ยังไงก็ในเมื่อร่างนี้ไม่เกี่ยวคุณทักษิณ ก็ร่างนี้มันเกี่ยวกับเรื่องของคนชุมนุมอยู่เนี่ยยังคุณทักษิณอยู่วันยังค่ำกันอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันจะไปไหนอะฮะประเทศนี้
ค่ะ เอ๊ะในลักษณะของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาเหมือนกับเวลาแปลญัตติกฎหมายปกติได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับได้ ผมถึงบอกว่าข้อเสนอนี้คุณแปรยติกันได้
ซึ่งข้อเสนอนี้เนี่ยอาจ
ผมบอกให้นะฮะอันนี้เลยฮะประชาธิปัตย์เนี่ยเสนอโมเดลแข่งเลยครับ
ค่ะ
คุณเสนอขึ้นมาแข่งเลยกับอันนี้เป็นแบบอื่นก็ได้อย่างที่นปชเสนอมานี่นะฮะก็ดีฮะเสนอมามันก็มีหลายรูปแบบประเด็นก็คือสังคมนี้ต้องพูดเรื่องนี้
ค่ะ
พูดเรื่องนี้ไม่เอาแบบนิติราษฎร์ก็ได้ผมไม่เป็นปัญหาแต่คุณต้องพูดเพราะมันเป็นปัญหาอยู่
ในสภาจะอาศัยขั้นตอนของการแปรยติร่างนี้ของนิติราษฎร์ในการบวกคุณทักษิณเข้ามาให้ได้ประโยชน์ได้ไหมคะ ตามขั้นตอนจริงค่ะ
คือตามขั้นตอนจริงเนี่ยมันจะเป็นเรื่องลบล้างรัฐประหารนะฮะคือจริงๆในกรณีคุณทักษิณเนี่ยอย่างที่บอกฮะว่ามันมีเรื่องแนวคิดนิรโทษกรรมถ้าไอ้ด้านนี้มันเกี่ยวแต่อย่างไอเดียที่นิราชเสนอเนี่ยคือกรณีคุณทักษิณเนี่ยไม่ใช่นิรโทษกรรมมันไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องนี้คือนิรโทษนิรโทษก็คือว่าพ้นจากความผิดไปเคสคุณทักษิณเนี่ยผมพูดจนปากเปียกปากแฉะมากเลยนะฮะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หมายความว่าเลิกคดีทั้งหมดเพราะไอ้ต้นทางของคดีมันไม่ชอบ
ค่ะ
มันตั้งมาโดยรัฐประหารมันไม่ถูกต้องแล้วไม่ควรจะมีใครถือเอาประโยชน์จากการกระทำรัฐประหารที่มันไม่ชอบควรจะละอายแก่ใจกันบ้างว่ามันเริ่มต้นจากทางที่ไม่ชอบและไม่เอาประโยชน์อันนั้น
ค่ะ
แล้วกลับมาสู้กันใหม่อย่างแฟร์ๆก็คือเอาเขากลับมากล่าวหากันไปนะครับในกระบวนการยุติธรรมธรรมดาก็คุณเชื่อว่าศาลก็ยุติธรรมกันไม่ใช่เหรอฮะก็เอาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมธรรมดาสิครับ
คือ
ก็ผมก็บอกแล้วถ้าเกิดคุณทักษิณผิดเนี่ย ยังไงก็ผิด
กรณีที่
ถูกไหมครับถ้าไม่ผิดต้องยังก็ไม่ผิด
ค่ะคือถ้าคุณทักษิณจะได้ประโยชน์ไม่ใช่คำว่านิรโทษกรรมแต่ลบล้างผลพวงแล้วเข้ากระบวนการยุติธรรมตามปกติ
ไม่ใช่ ซึ่งผมก็ไม่คิดว่าเขาจะได้ประโยชน์เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าไอ้ตอนนี้ที่มันเป็นโทษกับเขาเนี่ยมันเกิดขึ้นจากสิ่งที่มันไม่ชอบ
ค่ะ ค่ะ
เราทำให้มันเป็นกลางก็คือว่ากลับสู่กระบวนการยุติธรรมปกติไอ้ที่กล่าวหากันเนี่ยนะครับขายหุ้นขายอะไรเนี่ยคุณพูฟกันใหม่ในกระบวนการยุติธรรมที่ไม่ใช่เริ่มจากคตส.อ่ะ
ค่ะ
ไม่ถูกต้องคุณก็รู้ว่าคตส.แต่ละคนมีที่มาอย่างไงแสดงทัศนะอะไรเอาไว้ก่อนเนี่ยมันเป็นคตส.แล้วก็เกิดขึ้นจากอำนาจรัฐประหารอำนาจปืนด้วยซ้ำอะฮะ เราไม่ควรยอมรับคือสังคมไทยเนี่ยไม่ควรมีธรรมเนียมแบบนี้เพราะถ้ามีธรรมเนียมแบบนี้ต่อไปมันก็กลายเป็นเรื่องของการชนะกันทางการเมืองถูกไหมฮะแล้วเอาผู้ชนะที่กุมอำนาจในทางการเมืองได้เนี่ย สร้างนะฮะไอ้บรรทัดฐานแบบนี้ขึ้นมาซึ่งไม่ถูกต้องหรอก
ค่ะอาจารย์คะคน5คนที่จะมาเป็นคณะ